ก็ก็จะไม่ได้เซ็นนะคะเพื่อนๆเนาะคุณนวลมณีเนาะแต่ของคุณนวลมณีนี่ก็เห็นมีอาจจะนิ่งไปนิดนึงเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะอ่าบ่ค่อยขยับพี่น้องเพราะว่า เราไม่มีคลิปปังคลิปอ่า นี่อย่างก็เขาบ้างเนาะ ไลค์อ่าสะสมช่วงนี้เหมือนจะมีอ่า อะไรมาใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะไม่แน่ใจว่าอ่าตายพี่น้องเอ้ย เคยเราไม่ได้ยอมผมพี่น้องเบอร์ยังสีมันกระดำเลยแต่ว่าแหวกแหวกแล้วมันกระดำเนาะเออขาวเนาะพี่น้องเนาะ ใครเข้ามาแล้วทักทายได้จ้าคุณวันลบสวัสดีค่ะ วันลบอ่าเสร็จประมาณสามโมงกว่าๆกามา ทานข้าวแล้วก็มาทำงานต่อจ้ะ ใครทักทาย อัน เราก็ไม่รู้นะว่าสักวันหนึ่งอ่ะไม่รู้ว่าคุณ เอ ไอ เขาจะดันเราหรือเปล่านะพี่น้องก็ลงไปค่ะเพื่อนๆเนาะลงไปจะ กันเข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะ เยนิดไม่ สี่สิบนาทีค่ะเพื่อนๆเนาะ วันนี้ก็ทำงานกันตามปกติจ้ะ กันทุกคนนะจ๊ะพี่น้อง ทักทายกันได้นะจ๊ะ เดี๋ยวอีกสองนาทีเย็นนี้ขอตัวลงเนาะครับพี่น้องเพราะว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณ กำลังใจกันได้นะจ๊ะ คุณตำรวจมาเต็มเลยเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรสถานการณ์เป็นอะไรยนิดไม่แน่ใจ เข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ สวัสดีค่ะ หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้องทักทายเนาะ ไลค์อ่าสะสมช่วงนี้เหมือนจะมีอ่า อะไรมาใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะไม่แน่ใจว่า เนาะค่ะทักทายกันได้นะคะพี่น้องกินข้าวกินน้ำกันหรือยังเนาะ หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะ ประมาณพันห้าพันหกมันก็จะได้อยู่ประมาณห้าหกเซนประมาณนี้แต่คลิปอ่าคลิปยาวอ่ะ คุณสมพรพยายามทำเอาเด้อคุณสมพรคือใครได้โบนัสนี่คือที่สุดเลยนะบางคนเขาบอกว่าโบนัสโบนัสไม่ขยับ อันนี้ยายนิดก็อยากรู้ก็มาไลฟ์ยืนยันตัวตนค่ะผ่านไปผ่านมาแวะทักทายให้กำลังใจกันได้นะจ๊ะทำทา คุณป้าบอกสวัสดีคุณสศิธรคุณสศิธรสวัสดีค่ะคุณสศิธรสวัสดีคุณสมพรนะคะคุณสศิธรสวัสดี พอดีเปิดร้านอยู่เนาะ ชั่วโมงทุกชั่วโมงนะบางทีก็ไปแทรกไปแทรกเป็นอ่าครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยจริงจ้ะโบนัสเยอะๆกว่าเรียวอีกจ้ะแม่นคุณมันมันไม่มียอดวิวที่มันสูงปังอะไรประมาณนั้นมันก็จะอยู่แบบแบบอ่ะ เซนละเซนสองเซนอย่างนั้นน่ะ ทักทายให้กำลังใจกันได้นะจ๊ะ พี่น้อง อ่ารู้สึกว่าเสียงจะแทรกมาเนาะพี่น้องอ่ะ แถวข้างหน้า ไลฟ์ยืนยันตัวตนค่ะ เพื่อนๆคนไหนผ่านไปผ่านมา แวะทักทายได้นะคะตายพี่น้องเอ้ย เคยเราไปยังได้ยอมผมพี่น้องเบอร์ยังสีมันกระดำเลยแต่ว่าแหวกแหวกแล้วมันกระดำเนาะเออขาวเนาะพี่น้องเนาะคลิปเนาะเป็นภาพนิ่งอ่ะไม่แน่ใจว่าทำไมเหรียญไม่ขยับเยนิดก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะอ่า อ่าถ้าใครได้โบอ่าจะไม่มียอดเหรียญเกิดนะคะเพื่อนๆเนาะค่ะ ช่องแดชบอร์ดของเราก็มี สาม คุณพี่ไอเปิดค่าการมองเห็นให้ฐานิยาหน่อยนะคะ ง่ายมองกันพี่น้อง ตอนนี้เยนนี่ก็ทำงานอยู่นะเพื่อนๆเนาะแม่ค้าคนเดิมเข้ามาทักทายข้างในได้นะคะ วันนี้มาเร็วนิดนึงปกติจะมาช่วงประมาณสี่โมงหรือไม่ก็สี่โมงนิดๆนะคะ เนาะ นั่นแหละมันไม่เยอะก็เลยมันก็จะอยู่แค่นั้นแหละค่ะเพื่อนๆเนาะแต่เราก็ไม่รู้ว่าสักวันวันในวันหนึ่งเนาะพี่น้องมันอาจจะ เหตุงานไปนั่มก็เลยทั้งลุกทั้งนั่งพี่น้อง กำลังใจให้กันและกันนะคุณสศิธรสวัสดีคนไกลบ้านจ้าทักทายทุกคนนะคะพี่น้อง ปักหมุดแป๊บพี่น้อง คุณนวลมณีสวัสดีค่ะนวลมณีไม่เห็นหลายวันเลยเนาะคุณคนไกลบ้านฝากใจไว้ค่ะ ดวงที่สี่ค่ะขอบคุณมากมายนะคะ ขออนุญาตด้วยจ้ะพอดีมีไลฟ์ต้องมีคนติดตามเท่าไหร่คะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะมีมี น้องทักทายด้วยจ้ะพี่น้องตอนนี้ก็มาไลฟ์ยืนยันตัวตนค่ะพี่น้องอ่ะที่จริงยายนิดไลฟ์ทุกวันนะคะพี่น้องเนาะถ้าทุกช่วงเช้ากันเข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะ เยนิดน้องโคเข้าอยู่เรื่อยๆนะของคุณนวลมณีเนาะแต่ของเยนิดน่าจะไม่เห็นมีนะคะเยนิดไม่ ไม่แน่ใจถ้าเพราะตอนนี้เยนิดลงอ่า กันได้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้จ้า หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะพี่ หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้องทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ผ่านไปผ่านมาไว้ทักทายได้นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อขอให้ทำงานมีความสุขกันหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง คุณสติธรทักทายคนไกลบ้านนะคะคุณสติธรสวัสดี